ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาเจอนี่เลย สามเก้าศูนย์ Adventure ครับ หลายคนน่าจะรอคอยว่าเมื่อไหร่จะขายจะส่งมอบสักทีมันขายจองมาตั้งแต่งาน Motor Expo นะ แต่ว่าไม่ส่งมอบสักทีนะครับ น่าจะเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเอามานะครับผมเมื่อกี้แอบลองขี่วนๆหน่อยนึงต้องบอกว่าเออใครที่กำลังมองหารถ touring นะครับ ช่วงเกียร์ยาวๆ ขี่สบายๆเนี่ยคันนี้แนะนำเลยใช้งานในเมืองก็ง่าย เพราะว่าช่วงเกียร์หนึ่งเนี่ยนุ่มนะครับ ไม่ได้แบบตืดๆอะไรขนาดนั้นครับ ได้ลองวนรอบๆ แล้วพอจะรู้ feeling คร่าวๆเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันครับสำหรับนะครับ สามเก้าศูนย์ Adventure เนี่ยประกาศราคาออกมานานแล้วเนาะแล้วในงานมอเตอร์โชว์ไม่ใช่สิ งาน Motor Expo เมื่อปลายปีเนี่ยเขาก็โฆษณาโตๆเลยว่า รับรถทันทีนะครับ สามเก้าศูนย์ Adventure สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พร้อมฟรี Maintenance สอง ปีหรือ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตร ฟรีทะเบียน ฟรีพรบ แต่จนถึงตอนนี้ครับ จากงาน Motor Expo เดือนธันวาคม นี่เดือนมีนาคมแล้ว รถก็ยังไม่ส่งมอบเห็นว่าติดปัญหาอยู่เรื่องโฮโม เรื่องศุลกากรนู่นนี่นั่นเลยทำให้ยังส่งมอบไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เป็นปัญหาของทางตัวแทนจำหน่ายที่ต้องจัดการกันไป แต่ทำให้เสียโอกาสมากๆเลย สาม เดือนน่ะ คิดดูว่าแทนที่รถจะส่งมอบถึงมือลูกค้าแล้ว แต่ก็ยังนะครับ เพราะว่าติดปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นทำให้ลูกค้ายังไม่มีรถใช้ สื่อเองก็ยังไม่มีรถทดสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เอามาขี่ในสถานที่พื้นที่ปิดนะครับ ก็เลยเมื่อกี้แอบลองขี่นิดหน่อย ก็จะมาเล่าคร่าวๆพร้อมพาชมตัวรถรอบๆแล้วกันนะครับสำหรับ สามเก้าศูนย์ Adventure ภาพมันจะสั่นๆนะครับ เพราะวันนี้มากับกล้องมือถือ iPhone <laughs> ดีไซน์ของตัวรถครับ รอบคันกันก่อนเลยดีกว่า นี่ไฟของเขาเป็น แอล อี ดี หมดนะครับ อย่างที่เห็นคือหน้ากากเคนโดตรงเนี้ยจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ เรืองแสงนะครับ พร้อมไฟหน้า ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ไม่มีกั๊ก แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคต่างๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีการตัดทอนอะไรออกไปนะครับ ชิวหน้าตรงนี้บอกว่าเป็นชิวหน้าที่ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นที่ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นชิ้นที่รับจากชิวหน้าขึ้นมาปึ๊บวิธีเดียวกับใน เจ็ดเก้าศูนย์ เลยนะครับ ผมคือตีเฟรมขนาดเล็กออกมาตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดยึดนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ ก็เป็นแบบนี้นะ เพื่อช่วยในเรื่อง Aero ครับ ลมจะตัดจากตรงนี้ ผ่านตัวไปรับกับแท้งแล้วผ่านตัวผู้ขับขี่ไป ลมจะไม่ช้อนหน้ารถนะครับ แล้วเข้าหาตัวผู้ขับขี่โดยตรง ช่วยในเรื่องความเสถียรของตัวรถด้วยแหละเนาะเรือนไมล์ครับ เป็น ที เอฟ ที สี่ สีเหมือนใน Duke สามเก้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดยึด จี พี เอส หน้าจอ ที เอฟ ที สี่ สีครับ ตรงนี้รองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของ เค ที เอ็ม ด้วยนะฮะ แอปตัวนี้จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะ ทำให้คุณสามารถ ใช้โทรศัพท์เนี่ยดูแอปต่างๆได้กดปุ่มเซตขึ้นมาครับ จะมีเนี่ยตัว เค ที เอ็ม My Drive นะครับ Trip Data Motorcycle Setting ตัว Motorcycle เนี่ยจะมีการตั้งค่าในส่วนของตัวนี่ครับ Traction Control และ เอ บี เอส นะครับ Traction ก็จะเปิดปิดได้ เอ บี เอส ก็จะเปิดปิดได้ รถในคลาสเนี้ย สี่ร้อย ห้าร้อย ซีซี เนี่ยไม่มีใครนะครับที่มีแบบนี้ ทั้งหน้าจอสีสีแบบนี้นะครับ ที่เท่ๆแบบนี้ แล้วก็ปรับแสงอัตโนมัติกลางวันกลางคืนตามที่สว่างที่มืดด้วย รวมถึงไม่มีใครมี traction control เอ บี เอส เปิดปิดได้แบบนี้ด้วย นี่นี้ เค ที เอ็ม ต้องบอกว่าจุดนี้เหนือกว่าคู่แข่งนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเดินทางจุดยึด จี พี เอส ใช่ไหมตรงนี้ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆได้ กุญแจเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ สวิตช์ปุ๊บ ขึ้นมา ต้องบอกว่าตอนนี้ในตลาดอะคลาสเนี้ยต้องให้เขาจริงๆครับ ส่วนราคาจำหน่ายก็บอกไปแล้วเนาะ สองหนึ่งเก้าแปด นะครับ ก็เกือบ สองแสนสองหมื่น แหละ ประกับซ้ายขวาครับ ด้านซ้ายควบคุมไฟควบคุมหน้าจอนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น Q Switch นะครับ ซึ่งจะเรืองแสงด้วย ก็เป็นเจ้าเดียวในตลาดนะครับ คลาสนี้เหมือนกันที่มีประกับเรืองแสง ก็จะเหมือนกับในบาจาร์นะฮะ สี่ร้อย หรือว่าตัว Duke สามเก้าศูนย์เนี่ยก็จะเป็น part เดียวกัน กระจกก็จะเป็น part เดียวกันเหมือนกันครับ ตัวนี้จะมีการติดตั้งการ์ดแฮนด์มาให้นะครับ การ์ดแฮนด์ดีเลยนะ คือต้องบอกว่าเป็นการ์ดแฮนด์จากโรงงานที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะใช้ได้จริงแล้วก็เนี่ยแข็งแรง แข็งแรงคือล้มไม่ได้หักง่ายๆแน่นอนเนี่ยพลาสติก เอ บี เอส เขาแบบแข็งแรงจริงๆ แล้วก็มีการยึดดีจริงๆ ไม่ใช่แบบแขวนลอยๆนะครับ การคลัตช์ฝั่งนี้มีเหรียญปรับระดับด้วยนะ แล้วก็ดูตัวยึดนะครับ ปั๊มเบรกเขาเป็นบายบี้นะครับ นี่ฝั่งมือเบรกก็มีเหรียญปรับระดับเหมือนกันนะครับ ระบบช่วงล่างของเขาครับ ด้านหน้าจะเป็น ดับเบิลยู พี Apex นะครับ สี่สิบสาม มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางเขาเป็นโช้คแบบหัวกลับนะ สบายใจได้ ส่วนระบบเบรกก็อย่างที่บอกไปครับผม คือเบรกของ b y b r y นะครับ b y b ก็คือแบรนด์ลูกของ Brembo เค ที เอ็ม จะใช้ปั๊มเบรกในตัวล่างเนี่ยก็จะเป็น b y b ตลอดนะครับ ตัวดิสเบรกหน้าเนี่ย สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอ บี เอส มีมาให้เป็น เอ บี เอส แบบ Dual Channel ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นหม้อน้ำแบบนี้นะครับ มีอกไก่หรือว่ากันแคลงเครื่องติดมาให้นะครับ เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าตรงที่มันจะเป็นท่อเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหม เป็นอลูมิเนียมขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โช้คนะครับ ดับเบิลยู พี Apex ตัวนี้เป็นตัวเดียวในตลาดอีก ที่สามารถปรับได้ละเอียดขนาดนี้ครับ ทั้ง Compression แล้วก็ Rebound นะครับ ถังน้ำมันตรงนี้จะเป็นถังพลาสติกนะครับ ครอบไว้หนาแน่น เฟรมก็จะเป็นเฟรมถักครับ เอกลักษณ์ของ เค ที เอ็ม เขานะฮะ โช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็จะเป็น ดับเบิลยู พี Apex เหมือนกันนะครับ โช้คเดี่ยวจะเห็นว่าสามารถปรับสปริง preload ได้นะครับ ท่อไอเสียก็จะเป็นท่อไอเสียทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นทรงของ gen ใหม่ในทั้ง Duke ทั้ง อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ นะครับ ไม่พอใจก็เปลี่ยนได้เนาะ ทรงท่อแบบนี้มาก็เท่ดีนะครับ เชิด สี่สิบห้า องศา ด้านหลังครับเป็นดิสเบรกนะครับ ขนาดจานเบรกเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบมิลลิเมตร ปั๊มเบรกหลังเป็นของ ByBre เช่นเดียวกันครับ เอ บี เอส Dual Channel คือหน้าหลัง จะเห็นว่าตัวนี้ สามเก้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็ก ด้านหลังเนี่ยเป็นล้อ สิบเจ็ด ครับ ยางมิชลิน ไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เป็น Anakee Adventure นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันคือ Michelin Anakee Adventure เป็นยางแบบ ออฟโรดสักแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันจะไม่ใช่เป็นถังแรลลี่เหมือน เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ถัง เจ็ดเก้าศูนย์ มันจะลงมาด้านล่างนะครับ เป็นถังแบบแรลลี่เนาะ เบาะนั่งตัวนี้ครับ เป็นแบบเล่นระดับ สอง ตอน ตัวเบาะเนี่ยเหมือนแบบ สไตล์แบบแรลลี่อ่ะ จะเห็นว่ามี แพดในการยึด กันลื่นที่ดีมากนะครับ มือจับผู้โดยสารตอนหลัง ใหญ่ๆเลยนะครับ สวยงามแล้วก็ติดลงติดแหลกอะไรเนี่ยก็น่าจะใช้จุดยึดจากตรงนี้นะครับ ไฟเบรกด้านท้ายนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ จุดยึดป้ายทะเบียน ความจุถังน้ำมันเนี่ย สิบสี่จุดห้า ลิตรนะครับ น้ำหนักตัวรถแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นเอง เมื่อกี้ได้ลองขี่แล้วต้องบอกว่า โอ้โห ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เป็น ไม่ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้คืออะไรนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเป็นรถที่มีความนุ่มนวล คันเร่งของเขาเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ฉะนั้นเนี่ย feeling ก็จะต่างไปจากรถคลาสนี้ส่วนใหญ่ที่ยังเป็นคันเร่งสายอยู่ การที่จะเปิดให้มันปื๊ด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 ในช่วงการออกตัวเนี่ยจะ จะไม่มีแบบนั้นนะครับ แล้วก็ เป็นรถที่มีอัตราทดเกียร์ที่กว้าง หนึ่ง สอง สาม เงี้ยกว้างเลย คือถ้าใครอยากได้รถเดินทางเนี่ยถูกใจนะครับ เกียร์หนึ่งไม่ได้แบบ แคบจนชิดแบบเตะ หนึ่ง สอง สาม เงี้ยไวๆอ่ะไม่ใช่นะครับ เป็นรถที่มีอัตราทดเกียร์ที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ใน ด้านของการที่เป็นการใช้งานเนี่ย เมื่อกี้ลองเลี้ยวดู cornering ดู ช่วงล่างดีเลยนะครับ การเลี้ยวการ cornering เนี่ยทำได้ง่าย คือถ้าเป็นคนชอบเล่นโค้งคันนี้โค้งแน่นๆเลยสบาย จุดศูนย์ถ่วงต่ำครับ เข็นง่าย น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับ งานประกอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ตัวนี้นะครับไม่ได้มาจากอินเดียนะ รู้สึกว่าจะประกอบที่โรงงานในฟิลิปปินส์นะครับ รถที่ส่งมาที่ไทยของ เค ที เอ็ม เนี่ย จะประกอบที่โรงงานในฟิลิปปินส์นะครับ วงล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะ แต่ถ้าใครบอกว่า เอ้ย รถมันชื่อ Adventure อยากได้ล้อซี่ลวดอะทำยังไง ที่จริงมันจะมี power part นะครับ เค ที เอ็ม เขาออก power part มา ก็จะเป็นชุดล้อซี่ลวด แต่ยังไม่มีราคาออกมานะครับ ทั้งจากที่ออสเตรียเอง แต่ว่ามีมาแล้วที่เป็นชุดล้อซี่ลวดหน้าหลังนะครับ พร้อมจานเบรก พร้อมดุมล้อต่างๆ ครบเลย แต่ว่ายังไม่มีราคาออกมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไม่มีจริงๆ ส่วนนอกจาก traction control นะครับ แล้วก็ เอ บี เอส off road แล้วเนี่ย แน่นอนขาดไม่ได้เลยคือ slipper clutch นะครับ assist slipper clutch ต้องมี แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับ สามเก้าศูนย์ จะเป็นเครื่องยนต์ สามเจ็ดสามจุดสอง ซีซี นะครับ Max Power ของเขาเนี่ยให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า แรงม้าในเรื่องของ พี เอส ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที จะเห็นว่ารอบมาเกือบหมื่นเลยนะ สำหรับแรงม้าสูงสุดนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย สามสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ขับเคลื่อนด้วยชุดโซ่ ตัวสำหรับสวิงอาร์มหลังก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทรงนี้ในดุ๊กนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มารอบสูง ฉะนั้นเซ็ตมาสำหรับการขี่เดินทางแน่นอนนะครับ ชื่อ Adventure แต่ว่าเน้นการขี่เดินทางหรือว่า Touring on Road ซะมากกว่าที่จะเป็นรถที่ต้นจัดแล้วก็ขี่ลุยๆอ่ะนะครับ ปื๊ดๆอย่างเงี้ย ไปซื้อ Enduro ซื้อ ซี อาร์ เอฟ แอล ดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยากได้รถเดินทางเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้เหมาะนะครับ ถ้ามีโอกาสเขาปล่อย test ตัวเต็มๆเมื่อไหร่เนี่ย รับประกันว่าจะเอามาให้ลองกันอย่างแน่นอนครับ สำหรับ สามเก้าศูนย์ นะครับ Adventure คันนี้จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ มาพร้อมฟรี Maintenance สอง ปีหรือ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตร ฟรีจดทะเบียนและพรบ แต่ว่ารถส่งมอบเมื่อไหร่นะครับ ยังไม่รู้นะฮะ จอสีสี พร้อมเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เค ที เอ็ม My Ride นะครับ โช้คหน้าหลังเนี่ย ปรับ Compression Rebound Preload อะไรปรับได้ละเอียดเลยนะครับ นี่ Compression ฝั่งนี้นะครับ Rebound ฝั่งนี้ด้านหลังก็จะปรับ Spring Preload ได้ หน้าจอ ที เอฟ ที สีสีแบบนี้ เซตทุกอย่างในนี้ใช้งานง่ายนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Audio Navigation ไม่มีใครในคลาสนี้ให้เห็นไหมเชื่อมต่อมือถือได้ เชื่อมต่อหมวกกันน็อก Headset ต่างๆ Navigation ได้สบายนะครับ คือถ้าในเรื่องของ ออปชัน น่ะต้องบอกว่า เค ที เอ็ม เขาให้มาดีจริงงานประกอบนะครับ อยากให้ไปดูตัวจริงไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ รับได้รับได้กับราคานะครับ กับราคาและความน่าใช้ของรถเนี่ยต้องบอกว่าดีเลยนะ เป็นรถที่ดีเลย ต้นไม่ได้จัดทดไม่ได้ถี่หนึ่งสองสามอะไรเงี้ย บอกไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ขี่ได้แบบสบายๆทางเรียบเนี่ยไปเรื่อยๆนุ่มๆเลย top speed เนี่ยผมว่ายังไงก็การันตีว่ามีทะลุร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบอย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่ confirm ขอมีโอกาสได้ลองกันก่อนเต็มๆนะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเล่า เก้าสิบ กันนะครับ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ คลิปหน้าใครที่สนใจ รถจะส่งมอบเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็บอกไม่ได้ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเองเขาก็ยังหลอกเราเลยว่ารับรถทันที แต่ว่าไม่ได้รับรถทันที จนตอนนี้รถก็ยังไม่ส่งถึงมือลูกค้าที่จองกันไปตั้งแต่งาน Motor Expo นะครับ ลองถามกันไปใหม่นะ เพราะคำตอบที่ได้ก็คือยังไม่พร้อม แล้วจะบอกทำไมว่าพร้อมรับรถทันทีตอนงาน Motor Expo ให้คนล้อนะ แต่ถามว่าน่าใช้ไหมถ้าถามผมที่จะซื้อ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ กับคันนี้แม่ผมยังตอบไม่ชัด เพราะว่าอยากลองเอาคันนี้ไปขี่ไกลๆก่อนนะครับ แต่ที่ลองสั้นๆ ไวๆเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจทั้งในเรื่องของการ balance น้ำหนักและต่างๆ ที่เอาจริงๆ feeling แว็บแรกเนี่ยชอบกว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ นะ แต่ขี่จริงๆ ทั้ง on road และ off road จะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้เจอกันตอนได้ซัดกันเต็มๆอีกทีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ